ใหญ่ขึ้นก็สิแล่นเด้ง
เอาบ่ได้ออก ผ่าออกบ่ติ
ผ่าออก
เอา
บ่ปวดบ่หยัง
โอ้
เกินซ้ำว่า 10 เดือนแล้วจ้ะ หมอว่าสิฉีดยาเร่งคลอดก็สิปวดท้องอีก ก็เลยบ่เอา แล้วผ่าโลดซั่น สิเจ็บสองเทื่อ ห่าเร่งคลอดแล้วบ่ออกจั่งซี้ ปากมดลูกบ่เปิดเด้
โอ้ มันบ่ได้เจ็บได้เบ่งตั๊ว
ปาดออกเลย
โอ้ นี่ตกตอนออกเลยสิล่ะ นี่อัน หลานนะว่าสม